นี่ยากให้10คะแนนเธอดูนะ บิว ท่องตามครู B E A U พูดใหม่ B E A U บิวบิวบิว T แล้วก็ I เอ้า T แล้วก็ I เออ F U L เอาใหม่ B E A U B E A U T แล้วก็ I F U L พร้อม ให้จำค่ะ ใครจะออกมาเขียนได้ โอเค พร้อมแล้วมาค่ะเอาคนนี้ก่อน ใจเย็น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 
ความเจ็บเจ็บ
แอะแอะ
เจ็บ เจ็บ
เออ
เจ็บ เจ็บแน่ เจ็บแน่เลยตัวเล็กแค่นี้ เฮ้ย
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ นั่งดีๆลูก ลุ้นครับลุ้นครับ เอาใครได้
แปมดู
เบาๆเบา
ได้ไหม
ออกได้เดี๋ยวก่อน ต้องรอเพื่อนก่อน
ใครวะเนี่ย
เฮ้ย เอาดีๆ เอาอีก ออกอีกไม่ได้แล้วลูกทำไม่ได้
ได้ไหมคะ
เอาดูสิ เอาผิดซะแล้ว บิวถูกแต่บิวเอาเร็วเร็วเร็วเออเอามามามาเอา เตรียมเลยเตรียมเลย ตั้งใจนะครับ ตั้งใจนะครับ เร็วใครจะรอด
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า B E A U ใช่แล้วบิวบิว
5 4 3
ไม่ใช่บิวฟูไม่ใช่บิวฟูอ้าว หนูขอหนูขออ่ะขออ่ะ
ครูไม่ลบให้มันสะอาด ครูลบให้มันสะอาดสิ
โอเคค่ะ
B A
ต่อคิวเลยนะครับ ไอ้ยอย่ากวนเพื่อน
โอ้ยอยู่แสงหน้าผมอะไรอ่ะไปใครพูดอะไรไม่ต้องฟังนะ
อืม
I เฮ้ย
F F U
ไม่ใช่
ไอ้หนูแป๊บนึงติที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  ทีที เอาว่าให้เออ10คะแนนทีมไหน
อะไรอ่ะผม
หรือมีคนสองคนคุยกันชื่ออะไรกันบ้าง เพนนีกับเคสเก่งมาก เพนนีพูดก่อนว่าอะไร Hi Kate อันนี้เรียนแล้วอ่านว่า Come and look at my new room แปลว่าอะไรลูก come มาเออมาแล้วเป็นไงลูก
เคสมาดูห้องใหม่กัน
เออ come and look มาแล้วมาดูห้อง